คำเตือนนะครับ คลิปนี้มีการแหกปากที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับใครที่ระคายหูก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
เอาว่ะโอ้โหทาทาเกียมึงเบอร์ชุดมาเลยนะ
<laughs> แบบนะ
มันต้องมีสูตรด้วยมึงต้องไปกดที่สูงเอ๊ะไม่ใช่
ไม่ต้อง เฮ้ย กูไม่ได้จะเอา Hu tao ดีกว่าจะไปทำสูตรทำไม <laughs> เอา Thoma ตัวเดียวก็พอ
เราเดียวเองเหรอมันเราทำอะไรได้เอาโทมาไม่มีความรู้
โทมัสซีอะไรดีอะ
สี่เจ็ด
มีโลเท่าเนี้ย แล้วแบบ
ถูกไหม Hu tao ไอ้เหี้ยแค่กู
เนี่ยเดี๋ยวดู history
มันออลเทอร์เนทวิว
history ก็คือล่าสุดก็คือตัวนี้เลย
What
หลังจากทารักเรียมาไม่สุ่มเพราะตู้ตู้ตู้นั้นมันไม่น่าสุ่ม
ทำไม ทำได้หูเต่าอีกนะ ทำได้หูเต่านั้นน่าโดนด่ามาก
เนี่ยแต่จะสุ่มตู้เนี้ย
อ่า
แล้วแล้วตู้นี้คือล่าสุดคือ คือ Skyward Blade
อ่า
ซึ่ง
ชิบหาย
ตู้เนี้ยเดี๋ยวแทงส่วนไว้ก่อนเลย เดี๋ยวค่อยมาสุ่มต่อ
แทง เอาว่ะเชื่อกูดีได้หูเต่า
เพราะว่าสุ่ม สุ่มไม่ถึงไม่ถึงแน่นอน
บาร์เลอร์กับสี่สิบโลมึงไม่ออก Thoma เลย
ก็สุ่มจนให้หมดอ่ะ
โอ้โห
มา
แล้วก็ Hu tao ออกแทน
สามสองหนึ่ง
<laughs> ไป
ออกก็ช่างมันนะ Hu tao อะได้หมดอะเฮ้ย what the fuck สิบโล
มาแล้ว ไอ้เหี้ย
สิบโลเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้โห Hu tao
กูพูดแล้วเกิดหูเต่าออกมา
โอ้ my what
เหี้ย
สิบโล
ขี้โกงไอ้เหี้ย
what
พวกดวงขี้โกง
what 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 last เอ้ยได้ last ด้วย
เหี้ย กูสงสารฟิกเกอร์ไอ้เหี้ยฟิก
what
ควยไอ้เหี้ยตัวขี้โกง
เกอร์กูสงสาร
what
กูสงสารน้องตัว
คนขี้
แป๊บนะ
เองเลยว่ะ
โกง
แป๊บนะคือกูกูจะเอา Thoma เฮ้ย มึงออกมาไวไปนะ
สงสารน้อง
อา
กูสงสารน้อ่งตัวเองว่ะ
สิบโล
what what what
สิบโล What
เออแป๊บ แป๊บกำลังงงอยู่
ไอ้บอสบอสกำลังสตันอะไรวะเนี่ย
คือกู กูไม่ได้อยากได้ตัวนี้
เฮ้ยเอามึงแรกนี้เหรอเอาจริงเหรออย่าเลย
ไม่ไม่แลกกันนะไปแล้ว มาเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มอันนี้ ดวงกูหมด
What
สุ่มอันนี้ทำให้ดวงดวงมันแบบดวงเฮี้ยๆออกไปกัน
ดู ไม่ ทำไมมันทำไมมันต่อเนื่องขนาดนั้นเลยวะ
ไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้ ไม่เป็นไรถือว่ามีเวลาเก็บให้เก็บให้อาบิโดเยอะมาก เฮ้ย what
ไอ้บาสสังเกต
what the fuck
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โมนา
ฮะ